นี่สิพามาเฮ็ดสลัดกินตามใจยายศรีจ้ะ สลัดผักนะคะ สลัดทูน่า สลัดผักทูน่า นี่ก็คือ ทูน่าเลยทุกคน เป็นแบบนี้ทูน่า อ่ะลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ ของเขามันจะมี ของเขามันจะมีใบห่อนะทุกคน แต่ยายศรีใช้ใบสลัดห่อเลย นะคะ ใส่นี่เลยใส่นี่เลย ชอบกินในทูน่าเพราะว่ามันมัน นี่จ้ะ ทำเป็นคำอย่างนี้ไว้เลย มันก็บ่ได้เนาะเพราะว่าเราบ่มีแนวห่อใบห่อ ในที่สุดก็ได้ไปเอาจานมาพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีใบห่อมันจะได้เห็นเป็นคำไว้จังซี่เลย ทำเป็นคำเป็นคำไว้นะคน <laughs> โอ้ยอยากหัวเด้ สลัด จะทำเป็นคำไว้เด้อคน ก็จะใส่นี่ ใส่นี่ แล้วก็ใส่นี่นะคะ แครอท ใส่เป็นคำเป็นคำไว้ มันจะเป็นคำเล็กคำใหญ่ โอ้บ่ได้ดอกเมื่อหนาต้องไปซื้อใบมันมาพี่น้อง เขาต้องไปซื้อใบมันมา นี่ โอ้โหจากหัวเด็ก พี่น้องเลย คือมันไม่สามารถม้วนได้ ไม่สามารถม้วนได้นะเพราะว่ามันไม่มีใบ จะต้องมีใบห่อ <laughs> เป็นได สลัดทูน่ายายศรี เป็นไดอยากไปเลียนแบบอยู่บ่พี่น้อง ผักนี้คือล้างสะอาดแล้วนะคะ ฉันจะใส่ตามใจที่ฉันอยาก นี่ ไปซื้อเขาเลยได้นิดเดียว ทูน่าก็ได้นิดเดียว นี่ อันนี้คือทูน่า นี่จ้ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ทูน่ายายศรีนะคะ น่ากินไหม แต่มันไม่มีใบห่อก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคน อันนี้คือที่ทำเมื่อกี้เลยนี่ เงือดบอ เงือดบอพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เต็มปากเต็มคำ มือใหม่สิไปหาใบมันมาห่อ เขาเรื่อง คลิปนี้ก็ขอบคุณที่มาเบิ่งนะคะแล้วไปเรื่อง